สวัสดีครับแฟนๆ TP AUTO และทุกๆท่านนะครับ ผมอ๊อฟนะครับจาก TP AUTO นะครับ วันนี้ก็มีเข้ามา1คันนะครับ เป็นเจ้า CRV ตัวเจนแรกนะครับ เครื่อง 2,000 นะครับ เป็นรถคันนี้เป็นรถบ้านเลยนะฮะ เดี๋ยวสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ คันนี้เล่มพร้อมเอกสารครบ ราคาน่าสนใจครับ ราคาแบ่งทุกคนไปใช้นะครับ คันนี้รถบ้านเดิมบางทั้งคันนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม เครื่องดีครับ ช่วงล่างดีครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวรถนะครับ รถเดิมไม่เดิมขนาดไหน เดี๋ยวพาไปชมกันครับ ไปครับ มาครับ คันนี้เป็น Honda crv นะครับ ปี 1996 นะครับ หรือว่าปี 39 ครับ ปี 39 นะ เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะฮะ คันนี้ติดแก๊สมานะครับ ใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านเล่มพร้อมเอกสารครบ ภาษีพฤศจิกา64 นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวรถนะครับ สภาพภายนอก สีสันภายนอกนะครับ เป็นอะไรบ้าง คันนี้คานหน้าคานเดิมหน้าเดิมนะครับ ตัวถังเดิมเดิมบางทั้งคันเลยนะฮะ ก็จะมีจุดนี่ครับ จุดตำหนินะ มีกันชนตัวนี้ฉีกมาหน่อยนึงนะครับ รถได้เดิมบางนะครับ ดูสภาพกันชนนะฮะ ตรงนี้ก็อีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ตามสภาพนะครับ แต่รถคันนี้ใช้ไม่มีหนักนะฮะ รถคันนี้ไม่มีหนักมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทุกจุดเลยนะครับ แก้มเดิมบางนะครับ ทั้งคันเลยนะฮะเนี่ยภาษีนะครับพฤศจิกา64นะครับนะฮะจดทะเบียน LPG เรียบร้อยนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะฮะนี่ครับ ประตูริ้วรอยก็เป็นรอยแมวข่วนเนี่ยครับเห็นไหมครับนิดหน่อยนะครับ นี่พาไปดูตะเข็บด้วยครับ อันนี้ดึงยากมากนะครับ ไม่เคยดึงเลยนี่ตะเข็บเป็นอาร์คเดิมนะครับ ประตูซ้ายนะครับ เป็นอาร์คเดิมนะครับน็อตพวกนี้น็อตแก้มพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับ รถได้เดิมบางทั้งคันเลยนะฮะนี่ครับน็อตประตูพวกนี้นะฮะไม่เคยแกะเลยนะครับ นี่ฮะรถเดิมบางไม่เคยชนนะครับ คันนี้ก็เครื่องดีขับดีนะครับ ภายในนี่สวยเลยนะฮะภายในคันนี้ก็จะมีเบาะสกปรกนะครับรถคันนี้ผมยังไม่ทำอะไรนะครับล้างแต่เฉพาะภายนอกนะครับนะภายในก็คันนี้ผมจัดไปราคาที่พิเศษแน่นอนครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานเองเอาไปซักเองนะครับ ภายในนะฮะ วันนี้ผมจัดให้ราคาเราแน่นอนครับ คันนี้นะครับภายในเป็น Airbag นะครับเป็น Airbag คู่เลยนะฮะ มี Airbag ทั้งคอนโซลคู่หน้านะครับแล้วก็ ตรงพวงมาลัยนะครับ เป็น Airbag คู่นะครับเป็นเบรก ABS ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเบรก ABS ด้วยนะครับ พามาดู ความเดิม ด้านข้างทางประตูซ้ายด้วยครับ นะ ดึงตะเข็บเม็ดอาร์คดูให้หมดเลยนะฮะ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ดึงให้ดูให้หมดเลยนะฮะ นี่ครับ โชว์ให้เห็นเลย มารถตัวนี้เป็นเดิมๆบางๆเลยครับสีไม่เคยเก็บสักชิ้นเลยนะฮะ เป็นรถปีเก่าก็จริงนะครับเป็นรถครอบครัวปีเก่าก็จริงแต่ว่าสีนี่ทนทานมากเลยนะครับ นี่รถเดิมแผงประตูสวยเลยครับ ไม่มีขาดไม่มีฉีกไม่มีขูดเลยนะฮะ นี่สภาพเบาะนะครับก็จะมีรอยเลอะนะครับ รอยเลอะนะครับ เอาไปซักฟอกภายในนะครับสวยวิ่งเลยนะครับเพราะว่าภายในนี่สวยมากเลยนะครับไม่มีฉีกมีขาดเลยนะฮะ นะ นี่ ภายนอกก็จะมีครับลักยิ้มนะครับ ก็เติมน้ำมันเบนซินนะครับ แก๊สโซฮอล์นะครับ เติมได้นะครับ นี่ก็ด้านหลังนะครับ มียางอะไหล่พร้อมนะครับ ติดตำหนิก็จะมีตรงนี้นะฮะ นี่ครับ กันชนจิ้มมาพับมาหน่อยนึงนะครับ ด้านล่างนี้โอเคเลยฮะ นี่โอเคเลยครับ ติดแก๊สเป็นของ Energy Reform นะครับ เดี๋ยวด้านหลังก็เปิดให้ดูนะฮะ มาดูในส่วนของด้านขวาของรถตัวรถนะครับ นี่เดิมบางขนาดไหนฟังเสียงครับ ป้องๆเลยนะฮะ เคาะบางๆเลยครับ นี่แผงประตูครับ ทุกบานเลยสวยทุกบานนะครับ นะ ดึงเม็ดอาร์ค เดิมนะครับ นี่ เม็ดอาร์คนะฮะ ให้ดูเลยครับ เม็ดอาร์คเดิมนะ เม็ดอาร์คเดิมดึงให้ดูดึงดูให้หมดเลยนี่ ให้ทุกท่านได้พิจารณาเลย ใครหารถใช้อยู่นี่ เม็ดอาร์คครบทุกเม็ดเลยนะครับ เดิมบางนะครับ ถ้ารถชนมาเม็ดอาร์คพวกนี้หายนะครับโดนสีโป๊ลูดทับ หมดนะครับ นะ ถ้าทำมายังไงก็ไม่เหมือนนะครับ เม็ดอาร์คก็คือรอยเชื่อมนะครับ รอย spot นะครับเหล็ก2ชิ้นประกบกันนะครับ นะ นี่ครับ มาดูประตูหน้าขวานะครับ นะ ประตูหน้าขวานะครับ นี่ น็อตพวกนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับ ก็จะมีตัว R นี่ครับไม่เคยแกะเลย ดูนี่ เม็ดอาร์คด้าน คนขับนะครับ ไม่มีชนมาเลยนะฮะ เดิมบางทั้งคันนะครับคันนี้นะ นี่ครับ ผมดึงดูไม่หมดเลยนะครับ ให้ท่านได้ดูได้ชัดเจนเลยนะครับ รถคันนี้ครับ นี่ดูผิวพรรณครับด้านนอกนะครับ นี่นะ ริ้วรอยก็ตามการใช้งานครับตามกาลเวลานะก็จะมีผ่านประสบการณ์มาบ้างนิดหน่อยนะฮะไม่มีหนักครับ เดิมบางนะครับ มาผมพาไปดูประตูด้านหลังนะครับ ประตูด้านหลังตัวนี้เปิดด้านข้างนะครับ เปิดฝาด้านบนครับ นี่ เปิดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับด้านซ้ายก็มีตะเข็บนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คครบนะฮะดูด้านซ้ายก็ดูด้านขวานะครับน็อตพวกนี้ไม่แกะเคยขันเลยนะครับ เนี่ยรถได้เดิมบางนะครับ พวกนี้ครับนี่ฝาประตูด้านบนนะครับฝากระจกนะครับ นะฮะ รอยโรงงานกันทั้งรอยโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ นะ นี่ด้านหลังก็จะมีที่เก็บสัมภาระนะครับ ด้านล่างเป็นถังแก๊สนะครับเป็นถังแก๊สโลนัสนะ แต่แก๊สผมยังไม่ได้ลองนะครับว่าใช้งานปกติหรือเปล่านะครับ แต่น้ำมันใช้โอเคนะฮะ เดี๋ยวพาไปลองกันครับ ลองดูอัตราเร่งและเกียร์นะครับ นะ นี่ ก็ปิดฝานี้เข้าไปก่อน แล้วก็ปิดฝาบนนะครับ นะ มาดูในส่วนของภายในกันก่อนครับอีกทีหนึ่งนะ เบาะทุกเบาะนะครับไม่มีขาดนะครับ ไม่ขาดนะครับมีแต่รอยสกปรกนะครับเพราะว่าเป็นเบาะผ้านะ ยังไม่ฟอกนะครับต้องไม่ฟอกทำความสะอาดนะครับ ไมเลจคันนี้ก็อยู่ 350,000นะครับ 350,000 กว่าโลนะครับ เกียร์ตรงนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเกียร์คอนะครับเกียร์ออโต้ก็จะมี P นะฮะ มี R มี N ตามปกตินะครับ คอนโซลนี่ผมว่าสวยเลยครับ สวยนะฮะ ไม่มีรอยไม่มีขูดไม่ขีดเลยนะฮะ นี่คอนโซลสวย ผมชอบรถคอนโซลประมาณนี้นะฮะ ถ้ารถคอนโซลสวยภายในได้ มันทำให้เรารู้สึก ดีครับ เป็น soft touch ด้วยนะครับ อันนี้เป็น soft touch นะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับแต่ตัวนี้เป็น soft touch นะ นุ่มๆหน่อยดีจ้ะ แอร์ต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นะ นี่ก็เป็นแอร์แบ็กนะครับเป็นแอร์แบ็กกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะฮะกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลย ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ พาไปดูห้องเครื่องฮะ นี่ครับ เครื่องนี้เครื่องไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับเป็นเครื่องเดิมติดรถนะครับเป็นเครื่องจากโรงงานเลยครับ มีติดแก๊สหัวฉีดนะครับตรงนี้เป็นหัวฉีด4หัว เป็นแก๊ส Energy Reform นะครับ ก็ ของดีเลยนะครับ มาดูความเดิมนะครับของห้องเครื่องนะครับ ไล่จากฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ซุ้มโช้คนะฮะดูเม็ดอาร์คนะครับ ดูเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับดูเม็ดอาร์คนะฮะแต่ละชิ้นนะครับ นี่ครับรถเดิมบางไหมน็อตพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับน็อตแก้มนะฮะ น็อตแก้มพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับรวมทั้งฝากระโปรงด้วยนะฮะ ฝากระโปรงไม่แกะก็มี2อย่างนะครับ คือรถไม่เคยเปลี่ยนเครื่องโอเวอร์ฮอลเครื่องนะครับ แล้วก็รถไม่เคยชนมานะครับ หรือว่ารถไม่เคยเปลี่ยนพวกฝากระโปรงคาร์บอนอะไรพวกนี้ครับไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่เคยแกะนะฮะ เวลายกเครื่องออกหรือว่าทำอะไรกับเครื่องเนี่ยก็ต้องยกฝากระโปรงออกนะครับ นะแต่ตัวนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับ ได้เดิมทั้งคันนะครับ ตัวคานหน้าดิครับ เม็ดอาร์คพวกนี้นะมีครบหมดนะครับสีเดิมโรงงานครับ เพจด้วยนะฮะ เพจตัวถังรถ Honda CR-V ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มาดูในส่วนของด้านซ้ายนะครับ ซุ้มซ้ายว่างั้นเถอะ ซุ้มซ้ายห้องเครื่องนะครับ ตรงเม็ดอาร์คทุกจุดนะครับดูดิ นี่ฮะสติกเกอร์พวกนี้ครบหมดนะครับ น็อตพวกนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับเหมือนรถเดิมนะครับ รถเดิมรถไม่เคยทำสีนะฮะ นี่ดูน็อตพวกนี้นะฮะน็อตฝากระโปรงนี้ไม่เคยแกะนะครับ เครื่องนะครับมาดู มาฟังเสียงของเครื่องนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชม มาฟังเสียงของเครื่องนะฮะ นี่ครับ เสียงเครื่องนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 cc นะครับ นิ่งเงียบนะครับ ไม่มีเสียงเคกเลย นะ ระบบระบายความร้อน แรงดัน ของน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับปกตินะครับ หม้อน้ำไม่ตันนะฮะ ฮะ ครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมพาไปลองนะครับ พาไปลอง นะครับเดี๋ยวบอกราคาค่าตัวคันนี้นะครับ เจ้า Honda crv นะฮะปี 1996 นะครับ เครื่อง 2,000 cc ติดแก๊ส 2 ระบบนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 79,000 บาทนะครับ คันนี้ผมขายเงินสดนะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ดูรถได้ที่ ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ขึ้นไว้นะครับ ด้านล่างนะครับ ผมอ๊อฟนะครับ โทรสอบถามได้ครับ หรือว่าอยากขายรถมีรถคันไหนอยากขายนะครับ รับเทิร์นนะครับ ทุกรุ่นนะครับ คันนี้ใครอยากเอาไปใช้นะครับ ราคานี้นะ ผมว่าคุ้มสุดคุ้มเลยนะครับ ราคานี้คุ้มสุดคุ้มนะครับ สภาพยางนะครับผมลืมบอกสภาพยางนะครับ สภาพยางก็จะปีต่ำหน่อย แต่ว่ายาง มีดอกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ฮะ ยางปี 18 นะครับ เอาไปเปลี่ยนยางนะครับ ฟอกภายในนะครับ แล้วก็ไล่ของเหลวทั้งหมดนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะครับ ไส้กรองต่างๆนะครับ เอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับ เพราะว่ารถสภาพนี้ได้รถสภาพตัวถังเดิมครับ ตัวถังเดิมสีเดิมนี่ใช้ได้อีกนานนะฮะ นะครับ เดี๋ยวพาไปลองกันนะครับผม มาครับ มาอยู่ใน ภายในห้องโดยสารแล้วนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปลองขับดู ว่าเครื่องเป็นยังไงบ้าง เกียร์มีกระตุกมีอะไรบ้างไหมครับ นะ เดี๋ยวพาทดสอบไปพร้อมๆกันครับ นะครับ ลงไปเกียร์ดีแล้วนะฮะ นี่ครับ ลองอัตราเร่งนะครับ ลองเครื่องนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองไปเกียร์สองแล้วครับ นะ เกียร์สามนะครับ เกียร์สี่นะครับ นะ เส้นทางนี้ผมก็ใช้ประจำนะครับ ใช้ทดสอบรถลองรถนะครับ แล้วก็ใช้รีวิวรถนะครับ เส้นทางทางเข้า สนามกอล์ฟนะครับ สิงห์ปาร์คนะครับ ขอนแก่นนะครับ ใครมาก็ทักทายผมได้ครับ ผมอยู่แถวนี้นะครับ นี่ช่วงล่างเข้าโค้งครับ คมๆนะครับ ช่วงล่างแน่นครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่นะเข้าโค้งขวาไม่มีรถผมขอเข้าในนะครับ นี่ นะครับ อัตราเร่งยังดีอยู่นะครับ รถใช้งานได้ปกติเลยนะ ครับ ใครที่หารถครอบครัวนะครับ คันนี้ก็ นั่ง 4-5 คนได้ครับ ด้านหลังก็มีที่ใส่สัมภาระนะครับ ยุคนี้ใช้ รถสภาพนี้นะครับราคานี้นะฮะยังคุ้มเลยครับ นี่ฮะ อันนี้ผมขาย ในราคาที่แบ่งกันไปใช้ว่างั้นเถอะครับนะ เดี๋ยวลองถนนใหญ่กันครับ ใครที่เข้ามาดูอยู่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันไว้นะครับมีรถคันไหนมาใหม่ๆนะฮะ จะได้ดู นะครับ ได้ทันนะครับรถมาคันไหนผมลงไว้ทุกคันนะครับ ลองกันยาวๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ฝากไว้พิจารณานะครับใครที่หารถเก๋งประมาณราคานี้อยู่นะฮะ ก็ติดต่อผมมาได้ครับ นะครับมาทดสอบมาลองขับมาดูตัวรถตัวจริงได้ครับ ที่ตำบลตะพะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะฮะ ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกับรถคันนี้นะครับเจ้า CRV คันนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับขอบคุณจริงครับ สวัสดีครับ